สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของโปรแกรมนะครับในการสร้างเกมง่ายๆนะครับเป็นเกม 3 มิตินะครับซึ่งเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในหลายๆด้านด้วยกันนะครับ ชื่อโปรแกรมนี้ว่า Kodu Game Lab ตัวโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีสามารถดาวน์โหลดได้นะครับในจากเว็บไซต์ของโครงการนะครับ www.pil.in.th นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะว่าตัวโปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับจะมีตัวอย่างของเกมนะครับที่สร้างไว้แล้วนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีพื้นที่เปล่าๆนะครับสำหรับที่จะฝึกเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูกันว่ามีแถบเครื่องมืออะไรบ้างในส่วนของตัวเกมตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวหน้าตาของเกมนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นพื้นที่เปล่าๆขึ้นมานะครับถ้าเราลองใช้เมาส์นะครับในส่วนของลูกกลิ้งนะครับจะเป็นการซูมนะครับซูมของพื้นที่เข้าออกได้นะครับ ถ้าเราคลิกเมาส์ซ้ายนะครับก็จะเป็นการโยกนะครับในส่วนของพื้นที่เราสร้างเนี่ยนะครับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ สังเกตว่ามันเป็นรองรับเรื่องของ3มิตินะครับถ้าเราคลิกเมาส์ขวานะครับก็จะเป็นการหมุนนะครับหมุนระนาบนะครับให้มันเป็นรูปแบบของ3มิตินะครับที่จะทำให้เกมเราสนุกยิ่งขึ้น นะครับ ทีนี้ในส่วนของแถบเครื่องมือนะครับเราเริ่มต้นจากการกดปุ่ม ESC นะฮะหรือ Escape สังเกตทางด้านใต้ของตัวเกมนะครับก็จะมี บ้านก็จะเป็น Home ในส่วนของเมนูนะครับ สัญลักษณ์ตัว Play นะฮะก็เหมือนกับเราสร้างเกมเสร็จแล้วเราจะเริ่มเล่นนะครับ ถัดมาก็คือเป็นรูปของรูปมือนะครับ จุดสังเกตจุดหนึ่งคือ มันจะมีแถบเครื่องหมายก้ามปูสีเหลืองๆเนี่ยนะฮะเป็นตัวบอกสถานะว่าตอนนี้เราอยู่ที่แถบเครื่องมืออะไรนะครับ ตรงแถบเครื่องมือของรูปมือก็คือเป็นรูปแบบของการที่เราจะปรับโยกย้ายนะครับมุมมองต่างๆนะครับรูปแบบของ3มิติ บางครั้งเราสร้างเกมไปแล้วเนี่ย เราอยากจะหมุนนะฮะอีกมุมหนึ่งของ นะฮะของตัวโปรแกรมเราก็ใช้วิธีการโยกหมุนนะครับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับหรือเราจะสร้างฉากในมุมขวาแล้วก็เปลี่ยนไปดูทางมุมซ้ายก็ใช้ในแถบของเครื่องมือนะครับ ตัวเครื่องมือถัดไปนะครับ เป็นตัว การ์ตูน ก็คือชื่อว่าโคดูนะครับ เครื่องมือตัวนี้จะใช้ในเรื่องของการที่เราจะแทรกตัวละครเข้าไปในเกมของเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับ เป็นตัวโคดูเองนะครับเป็นผลไม้เป็นแอปเปิลนะครับ หรือจะเป็นตัวการ์ตูนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นปลาเป็นเรือเป็น บอลลูนมีดาวเทียมนะครับมีตัวสปุกนิกดาวเทียมนะครับ มีส่วนของตัวที่เป็นบ้านเป็นปราสาทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแถบเครื่องมือในการที่จะใส่ตัวละครหรือว่าใส่ฉากเข้าไปในเกมของเราให้สวยงามนะครับ ถัดไปอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ก็เป็นเครื่องมือของการที่จะสร้างในส่วนของเส้นทางนะครับ สร้างเส้นทาง เช่นว่าผมจะสร้างเส้นทางนะครับ ขึ้นมา1อัน นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบของเส้นทางให้เป็นถนน นะครับ เป็นถนนที่ลาดเป็นซีเมนต์นะครับ เป็นถนนแบบให้รถวิ่งได้นะครับ หรือเป็นรั้วนะครับ นะฮะเป็นรั้วที่สูงขึ้น หรือจะเป็นรั้วแบบรั้วปศุสัตว์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราลองกลับมาดูที่ เครื่องมือที่เป็นมือนะฮะ เราก็จะหมุนเข้าไปเห็นภาพชัดๆว่า อ๋อ หน้าตาของรั้วเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ เป็นมุมมองได้นะครับ จากเครื่องมือที่เมื่อกี้คือตัวเครื่องมือที่เป็นผาดนะครับ อันถัดไปนะครับ เครื่องมืออีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็นแถบในส่วนของการที่เราจะสร้างพื้นผิวนะครับ ก็สังเกตว่านี้เป็นรูปภูเขานะครับ รูปภูเขา เราสามารถที่จะสร้างภูเขานะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เป็นแปลงเป็นวงกลมนะฮะ เป็นวงกลมแบบไร้ขอบ หรือจะเป็น Magic Brush ก็คือ เพียงแค่แตะลงไปในพื้นผิวตรงนั้นเท่านั้นเนี่ยนะครับ ก็จะสร้างให้พื้นผิวนั้นสูงขึ้นหรือเตี้ยลงได้นะครับ เราแค่มาทาบลงไป ผมก็จะยกพื้นขึ้นมาให้สูงขึ้น นะครับ หรือว่าจะกดให้มันต่ำลง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างพื้นให้สูงขึ้นนะครับ ตัวถัดไปจะเป็นตัวในการที่จะ กด ปรับพื้นให้มันมีความเรียบเกิดขึ้นในส่วนของพื้น ปรับพื้นได้ ตัวข้างๆกันนะครับ จะเป็นตัวโปรแกรมที่เครื่องมือที่ใช้ในการ ยกขึ้นมาให้มันเป็นเหมือนกับภูเขาสูงๆนะฮะ หรือว่าจะสร้างฉากให้เป็นเหมือนตึกสูงๆก็ได้นะครับ เราก็จะยกขึ้นมานะครับ สร้างฉากได้ นะครับ แล้วก็ ถ้าจะกดมันลงก็ได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราลงมาใช้เครื่องมือที่เป็นภูเขานะครับ แล้วเราก็ปรับขนาดให้มัน เล็กลง มันให้เล็กๆลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วผมก็จะสามารถกดมันลงไปนะครับ ให้มันเป็นหลุม นะครับ เราก็จะได้หลุมขึ้นมา1หลุมนะครับ สังเกตอีกอันนึงคือเราจะมีเครื่องมือที่เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำ ผมสามารถที่จะเติมน้ำลงไปในบ่อที่ผมขุดไว้ นะครับ ถ้าเราเติมน้ำเยอะเกินไปนะฮะ มันก็จะท่วมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ น้ำท่วม เราก็สามารถที่จะเป็นคลิกเมาส์ขวานะฮะในการที่เราลดระดับของน้ำลงไปให้เตี้ยลง นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนเครื่องมือที่ถัดไปอีกอันเป็นยางลบนะฮะยางลบก็จะเป็นใช้ในการลบตัวละครที่อยู่ในฉากของเราทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าเราไปเจอฉากที่เราชอบมากกว่า เราสามารถที่จะลบตัวละครทิ้งแล้วเอาฉากนั้นมาใช้ได้นะครับ ตัวเครื่องมือขวาสุดจะเป็นตัวเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนรูปแบบของเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องนะครับ ในเรื่องของการที่จะ เปลี่ยนสีท้องฟ้านะครับเปลี่ยนสีท้องฟ้าเราต้องการให้เป็นเกมให้เป็นมุมกล้องแบบยามกลางค่ำคืนนะฮะเป็นท้องฟ้าอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนอารมณ์ของเกมของเราไปด้วยนะฮะเป็นท้องฟ้ายามเช้ายามเย็นอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็มีให้เลือกนะครับหรือเป็นแบบอวกาศอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของท้องฟ้านะครับที่มีให้เลือกได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ สาธิตนะครับในส่วนของแถบเครื่องมือนะฮะตั้งแต่เมนูนะครับ เครื่องมือเล่นนะครับเครื่องมือที่เป็นมือนะครับ ตัวแทรกตัวละครนะครับเครื่องมือที่สร้างเส้นทางนะครับแล้วปรับเปลี่ยนเป็นรั้วเป็นอะไรต่างๆได้นะครับ ตัวแปลงในการที่จะเพิ่มพื้นผิวนะครับ ผมสามารถที่จะเพิ่มพื้นผิวด้านข้างขึ้นมาได้อีกนะครับเพียงแค่กดเพิ่มไป นะครับอันนี้ก็คือเราเพิ่มพื้นที่นะครับในการออกแบบพื้นที่เรา ตัวเครื่องมือในการสร้างภูเขานะครับยกพื้นขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นเล็กลงนะครับเราสามารถสร้างภูเขาได้ นะครับอันนี้เราก็ เดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนดูฮะยกภูเขาขึ้นมานะครับ ก็จะหนาขึ้นนะครับ เครื่องมือในการที่จะปรับลดในส่วนของ ระนาบให้มันเรียบร้อยขึ้นให้มันเรียบขึ้นนะครับ เครื่องมือที่จะสร้างภูเขาที่เป็นแบบแหลมๆนะฮะอันนี้ก็เราสร้างฉากต่างๆแล้วก็การใส่น้ำนะครับเครื่องมือน้ำ โอเคนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่ามีเรื่องของฉากต่างๆนะครับเดี๋ยวจะลอง เปิดในส่วนของโปรแกรมที่มีการสร้างฉากไว้เบื้องต้นนะครับเราลองเข้าไปดูในส่วนที่เป็นน้ำก็ได้นะครับว่า น้ำเนี่ยมันมีเป็นคลื่นเลยฮะในการที่จะขยับไปมาได้นะครับ อันนี้เราก็จะเป็นฉากที่เราสร้างขึ้นมาให้เหมือนจริงนะครับ ลองมาดูอีกส่วนหนึ่งที่มีการสร้างฉากไว้นะครับ ฉากอีกอันนึงที่อยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือเป็นฉากที่เอาเรื่องของหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขึ้นมา แล้วก็ลองมาจินตนาการว่า ถ้าเกิดเรามีพื้นที่นะครับมีพื้นที่ นะครับมีพื้นที่ในส่วนของที่นาต่างๆหรืออะไรต่างๆเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาบอกว่า พื้นที่100ส่วนนะครับ100ส่วนก็คือพื้นที่เต็มพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยนะครับ ให้เป็นบ่อเลี้ยงปลา 30% นะครับ ให้เป็นสวน 30% นะครับให้เป็น นาหรือทุ่งนาอีก 30% อีก 10% ที่เหลือให้เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่พักเป็นบ้านนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราเอาไปให้กับนักเรียนนะฮะลองจินตนาการว่าคือจากเรียนในหนังสือธรรมดาว่าอ๋อโอเคเรามีพื้นที่100นะครับ ในมุมมองของเด็กๆเขาจะจินตนาการอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ตัว Kodu เนี้ยนะครับในการสร้างฉากต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่า ในกรณีของตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัว Kodu เองนะฮะ มีเส้นพลังด้วยนะครับมีเส้นพลังด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะบังคับในส่วนของ Kodu ให้เดินดูต่างๆนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนมุมกล้องนะครับนี่คือมุมกล้องปกติถ้าเราเปลี่ยนมุมกล้องเป็นมุมกล้องแบบ first person คือมองด้านตรงนะครับนี่คือมุมกล้องแบบมองด้านตรง นะครับ เป็นเกมที่สร้างขึ้นมาง่ายๆนะครับว่าบังคับกันได้นะครับสมมติเดินมาดูในส่วนของนานะครับ แล้วก็กลับไปดูในส่วนของสวนต้นไม้ต่างๆเราสามารถที่ปรับมุมกล้องให้เป็นมุมกล้องปกติได้นะครับ ก็เป็นมุมกล้องปกตินะครับเหมือนกับเกมที่เราเล่นกันทั่วไปนะครับเราสามารถที่จะสร้างเกมหรือแบบของการที่จะยิงจรวดนะครับเก็บคะแนนต่างๆนะครับ อันนี้ก็มีการแสดงเส้นพลังอยู่บนตัวละครด้วยนะครับเส้นเขียวๆก็เป็นเส้นพลังนะครับ เราลองดูที่ปลานะครับสังเกตว่า ปลาแต่ละตัวมีการว่ายไปว่ายมานะครับว่ายไปว่ายมา อัตโนมัตินะฮะอันนี้เห็นว่าเป็นการว่ายแบบอัตโนมัตินะครับ สังเกตว่าปลามันว่ายกันไป นะฮะดูฮะ นี่คือเราสามารถทำการตั้งค่าไว้ก่อนนะให้ปลามีการว่ายน้ำในน้ำนะครับ เดี๋ยวจะลองทำกันด้วยกันก็ได้นะว่าถ้าผมขุดบ่อลงไปแล้วก็ใส่ปลานะครับเป็นแบบง่ายๆเบื้องต้นนะครับเราจะทำยังไงนะครับ เราจะลองจาก การเอาพื้นที่เปล่าๆขึ้นมาก่อนนะครับพื้นที่เปล่าๆขึ้นมาก่อน นะครับจากพื้นที่เปล่าที่เราได้มาปุ๊บนี่นะครับวิธีแรกก็คือเราก็มาทำการ ยกระดับของพื้นนะครับให้สูงขึ้นก่อนนะครับสมมุติอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับตัวหัวแปรงนะครับให้มันเล็กลง นะครับ สมมติว่าเราจะปรับเปลี่ยนหัวแปรงให้มีบ่อปลาอยู่ตรงกลางเลยนะครับเราก็กดพื้นลงไป แล้วก็ทำการเติมน้ำลงไปในบ่อปลานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องมือในส่วนของตัวการใส่ตัวละครนะครับ ในน้ำเราก็จะใส่ นะครับตัวปลาลงไป นะครับ แล้วผมก็จะบอกว่าปลาตัวนี้เนี่ยนะครับเราทำการสั่งตั้งค่านะครับเอานี้ทำแบบรวดเร็วหน่อยก็คือ บอกว่าให้ปลาตัวนี้เนี่ย เคลื่อนที่นะครับให้ move นะครับ วนไปวนมานะครับเพียงแค่นี้เอง ปลาเราก็จะสามารถที่จะว่ายเองได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ สามารถที่จะ copy นะฮะแล้วก็วางนะครับปลาตัวนี้ลงไป ให้ในบ่อมีปลาหลายๆตัวนะครับหลักการคล้ายๆเราเล่น Computer กันทั่วไปนะครับมีการทำสำเนา Copy แล้วก็วาง นะครับ ปลาก็อยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองดูว่า ถ้าผมจะ ลองให้ปลามันว่ายเองจริงไหมนะฮะแล้วก็ให้โปรแกรมมาเล่น นะครับ ท่านก็จะได้บ่อน้ำที่มีปลานะครับ ว่ายเวียนไปมาอยู่ นะครับ สังเกตว่าเป็นการสร้างนะครับเกมเบื้องต้นนะตอนนี้อาจจะขอนำเสนอในส่วนของเครื่องมือเบื้องต้นก่อนในการที่เราจะทำสร้างอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมจะตกแต่งในส่วนของตัวพื้นที่ให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ต้นไม้ลงไป นะครับใส่ต้นไม้ เราก็อาจจะใส่เป็นในส่วนของบ้านนะครับเราใส่บ้านเข้าไป นะครับสามารถที่จะหมุนหน้าบ้านให้หันกลับมาด้านหน้าได้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีให้สวยงามนะฮะบ้านเป็นบ้านสีฟ้าแล้วกันนะฮะ นะครับ ก็จะเห็นว่ามี ฉากที่สวยงามมากขึ้นแล้วนะครับมีบ้านมีต้นไม้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ ในส่วนของตัวละครนะครับผมจะลองใส่ผลแอปเปิลลงไปอีกนะครับผลแอปเปิลลงไป ครับแล้วก็ ใส่ตัวละครไปสักตัวหนึ่งนะฮะตัว Kodu นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมบอกว่าให้ Kodu ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเข้าในส่วนของการตั้งค่านะครับในส่วนของตัวละครนิดนึงแล้วนะครับ ถ้าคุยนี้ตัวนี้บอกว่าถ้า Kodu เนี่ยมองเห็นนะครับตัว ผลไม้คือแอปเปิลนะครับ ถ้ามองเห็นแอปเปิล ให้เขา วิ่งเข้าหานะครับให้เขาวิ่งเข้าหา นะครับ โอเคนะครับเพียงเท่านี้ก็พอนะฮะ สังเกตตรงนี้ในตัวโปรแกรมนี้ฮะเราตั้งค่า2อย่างนะตอนนี้ก็คือ ผมใส่ปลาฮะให้ว่ายเองได้นะครับใส่ตัวละครว่าถ้าเกิดมองเห็นแอปเปิลให้วิ่งเข้าหาแอปเปิลนะครับ เราจะลองกดเล่นนะครับคือ play นะครับ play นะครับสังเกตไว้ว่า ตัวละครทำตามที่เราบอกทุกอย่างนะครับ Kodu เจอแอปเปิลก็วิ่งเข้าหาแอปเปิลนะครับ ปลาก็ว่ายน้ำอยู่ในบ่อนะครับว่ายเวียนไปมาอยู่ในบ่อ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรม Kodu Game Lab นะฮะในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะมาทบทวนในตอนนี้อีกทีหนึ่งนะฮะในส่วนของวันนี้ที่ได้พูดกันไปนะครับในส่วนของเครื่องมือแรกก็คือตัว main menu คือตัวบ้านนะครับ ตัวที่2ก็คือ เมนูในเรื่องของการเล่นนะครับเล่นเกมหลังที่สร้างเสร็จแล้ว อันที่ 3 ก็คือเป็นรูปมือนะฮะใช้ในเรื่องของการจัดแต่งมุมมองนะครับ การพลิกนะครับพลิกดูนี่มองจากด้านบนก็ได้นะครับ มองจากด้านล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งในการซูมเข้าซูมออกนะครับ ตัวละครนะครับแถบตัวละคร Kodu ก็คือในใช้งานเพิ่มตัวละครนะครับ ตัว path ใช้ในเรื่องของการสร้างเส้นทางนะฮะสร้างรั้วสร้างกำแพงนะครับ ตัวแปลงสีพื้นก็เป็นในเรื่องของการสร้างพื้นที่ฮะเยอะขึ้นนะครับ ตัวภูเขาก็เป็นการยกพื้นให้สูงขึ้น หรือว่ากดให้เป็นหลุมลงไปนะครับ ตัวเกลี่ยพื้นดินนะครับ ตัวที่จะสร้างภูเขาให้แหลมสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็เครื่องมือในการเติมน้ำตรงนี้สังเกตว่าน้ำก็สามารถเลือกว่าน้ำมีสีต่างๆ ได้หลากหลายสีนะครับ เลือกสีน้ำได้ เครื่องมือที่เป็นยางลบในการลบตัวละครทิ้งนะสังเกตว่าตอนนี้ตัวละครถูกไฮไลท์ขึ้นมานะครับ ผมก็ลบทิ้งตัวละครทั้งหมดได้นะครับ แล้วก็เครื่องมือในการปรับแต่งท้องฟ้านะครับนั้นในวันนี้เราก็ได้สาธิตนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ร่วมกันนะฮะในส่วนของเครื่องมือต่างๆนะครับ ในโปรแกรมของตัว Kodu Game Lab นะครับ ขอบพระคุณครับ